สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับกิจกรรมใหม่กันอีกแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมทริปรำลึกกลางฤดูร้อน นะครับผมก็เอ่อเนื้อเรื่อง <laughs> กิจกรรมมีเนื้อเรื่องด้วย ว้าว กดเข้าไปนะครับ ถาดา อารักขาขาว <laughs> โอ้ยอูฉาง ก็เหมือนจะเป็นเอ่อเนื้อเรื่องเอ่ออะไรสักอย่างนะครับผมก็เนื้อเรื่องแหละนะครับ รับของไป นะครับ อะไรกัน จัดเรียง จะเริ่มเกมได้เหรอ เราต้องเอาอะไรวะ อันนี้ หยดน้ำ เป็นเกมจัดเรียงผลไม้ Candy Crush อันนี้จะเปิดเมื่อเช็คครบตามที่มันกำหนดนะครับ กิจกรรมนี้คือผมไม่ได้เตรียมหรืออะไรมาเลยนะ อันนี้คือแบบพอเริ่มปุ๊บก็อัดคลิปปั๊บเลยนะฮะ อันนี้ผมต้องไปเล่นเกมหรือเปล่า ต้องไปเล่นใช่ไหมโอเค เออแล้วก็ในวันที่อัดอยู่นี้นะครับ skin อู่ฉางก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมเป็น skin เอ่อพระอาทิตย์และก็พระจันทร์นะครับผม Sun and Moon นั่นเอง อืม คือคือตอนแรกอ่ะผมมีเกลืออยู่ประมาณ แปดพัน กว่านะครับผมแล้วกะว่าจะเก็บไว้มาซื้อ skin นี่แหละนะครับแต่ว่า ผมกลัวว่าเครื่องประดับของแมรี่ที่มันแบบเปลี่ยนท่าอุ้มอ่ะมันจะไม่กลับมาอีกผมก็เลยซื้อเครื่อง ประดับส่วน skin นี้ก็ <sighs> อย่างไรก็ดีนะครับเราก็มาเล่นกันหน่อยสักสองสามตาแล้วกันเนาะ อืมแต่เดี๋ยวผมจะตัดเอามาแค่ช็อตเด็ดๆก็พอนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีช็อตเด็ดก็ตามนั้นแหละครับ อืม ฮั่นใจดีหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ โอ้ยอันตรายวะ โอ้ยเรามาตรงนี้ทำไม ฮะ ใจดีเปล่าวะ มันไม่ได้หมุนฮะมันไล่เลย อืม ไม่แน่ใจ อืมอืม ท่านผู้ชมเห็นไหมมีกดท่าอีโมจิด้วย อ่าฮ่า ในที่สุดปริศนาก็ไขกระจ่างแล้วสินะ เขาก็คือเขาก็คือฮันใจดียังไงล่ะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวกูรายงานให้ อ้าวดิ้นหลุดเองซะงั้น เฮ้ยอันใจดีจริงด้วย โอ้ยเชี่ยโอ้ยกระตุก เฮ้ย อูฉาง skin นี้ผม โอ้ย ผมมาไม่ทัน มันคือ skin ของเอ่อจุนจิอิโต้นะครับ เป็น skin เกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญนั่นแหละ ตอนนั้นไอเดนยังแบบ ยังตัวละครยังไม่เยอะมั้ง patch ก็แบบยังยังไม่ค่อยสมดุลอะไรมากนะครับผม แต่ตอนนั้นผมมาไม่ทันเลยดิ <laughs> โคตรเศร้าเลย แถมเป็น skin ซื้อด้วยนะนั่นน่ะ ถ้าเกิดตอนนั้นผมขยันเก็บเกลือผมน่าจะซื้อได้ แต่คือแบบ มันต้องซื้อ ไอ ดี อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย อ๋อ นี่ไง เราต้องเล่นปกตินะครับผม ถึงเราจะได้ไอหยดน้ำนี่มานะครับผม ซึ่งขีดจำกัดต่อวันก็ประมาณ เจ็ดสิบ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จริงอันเนี้ยในเซิร์ฟจีนมันออกมาก่อนแล้วนะครับผม เห็นแบบมีเอ่อคลิปสอนวิธีการเล่นอยู่นะครับ ให้เราจัดเรียงผลไม้นะครับ ตาม แบบให้มันถูกต้อง เออ ให้เรียงให้ถูกต้อง เกมมันง่ายไปปะวะ ไม่ท้าทายเลยอ่ะ อยากรู้อย่างเดียวคือเล่นแล้วได้อะไร แค่นั้นแหละ เราต้องเก็บแอปเปิลฟ้ากับดาวให้ครบนะครับ โอเค โอเค โอ้ย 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 แอปเปิล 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 โอเค รู้แล้ว มันยากตรงไหน มันยากตรงที่ว่า แอปเปิล แอปเปิลฟ้านี่กูต้องหายังไงวะเนี่ย โอเค อีกสามอัน สามลูก ครบ เรียบร้อย เก็บครบก่อนเวลาจะหมดฮะ game over game over จบเกมแล้ว ได้รับ แปดพันสองร้อยสิบ คะแนน ได้รับ สิบสาม ตราความทรงจำ เอาไปทำอะไร ก็เอามาซื้อของพวกนี้ยังไงล่ะ โปรไฟล์ เครื่องประดับอะไรก็ไม่รู้ ทานาอีกสองอัน skin น้ำหอม แล้วก็เครื่องประดับสีม่วงนะฮะ คืออันเนี้ยในคลิปผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับ ผมก็เลยต้องแคปรูปมาให้ดูนะครับ ก็ของพวกนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นของจำกัดนะครับผมนะ ก็น่าจะไม่มาอีกแล้วนะฮะ ก็ขยันทำกิจกรรมกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องปลดล็อกรายวันนะครับผม ผมไม่สามารถทำไอ้พวกนี้ได้ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงวันต่อไปนะครับผม ก็อาจจะสาธิตได้แค่นี้นะครับ ที่เหลือก็น่าจะต้องอ่านวิธีการเล่นเอาเองนะครับผม เรียงสี่อ๋อ ประมาณนี้ครับ แล้วเนี่ยสวรรค์ของปลา ยังมีกิจกรรมอีกอันเหรอ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปเรียนรู้เองดีกว่านะครับผม คลิปนี้ผมแค่จะมาแบบอธิบายนิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผม ซึ่งไอกิจกรรมแรกอะผมก็อธิบายไปแล้วนะครับผมว่ามันทำยังไง ส่วน อันที่เหลือเช่นสวรรค์ของปลาหรือว่าภาพที่คุ้นเคย อันนี้ผม ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่านี่เพิ่งวันแรกไงนะฮะ งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็หากผิดพลาดประการใดหรือว่าให้ข้อมูลเปลี่ยนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานเลย เวลาพูดก็เลยจะติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับผม เอาเป็นว่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ